ครับผมสวัสดีครับผมบาส WheelChair Boy ครับ
ปวดหัวว่ะแม่งมีแต่เรื่องให้คิด ค่าไฟ ค่าห้องและน้องๆต้องให้ทิปแมนยูก็ทำผิดตั้งที่เชียร์ไป2,000ไม่ได้อะไรกลับมาแต่ยังพาสมองพัง
พี่บาสปกติฟังเพลงฮิปฮอปเยอะไหมพี่
ส่วนใหญ่ก็ฟังฮิปฮอปก็ฟังประมาณนึงก็ถือว่าเยอะครับ
ฟัง trap หรือว่าโอ s คูล
ก็ปนๆกันไปครับ
แล้วมีไอดอลไหมพี่
ไม่เชิงมีไอดอลยังไงอ่ะในไทยเราก็ฟังทุกคนนะครับ
ถ้างี้ผมให้พี่ทาย rhyme พี่ทายได้ไหม
แหมเขินเลยนะถ้าทายผิดอันนี้พูดว่าฟังเยอะซะด้วย
ผมจะมี rhyme ให้พี่เป็นท่อนหนึ่งในเพลงแล้วพี่ก็ทายว่าท่อนเนี้ยมาจากเพลงไหนใครเป็นคนร้อง
ลองดูก็ได้
โอเค
น่าจะเขินอยู่เหมือนกันละถ้าผิด
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานสลับกันแล้วกันร้อง verse เนี้ยให้พี่แล้วพี่ก็ทายว่ามันมาจากเพลงไหนเพลงแรกนะครับอยู่กับแก๊งอย่างกับมิโกสเธอยังทำตัวแบ๊วเหมือนอยู่บ้านซานริโอ
อ่า มาเฟียสเปนยังโอม
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเอาจริงได้อยู่
สองท่อนก็รู้เลยว่ะ
อันนี้เพิ่งฟังมาได้อยู่
อ่า
อยู่กับแก๊งยังกับมิโกสเธอยังทำตัว
ต่อไปนะครับผมหยิบปืนขึ้นมากราดยิงกูบอกกับเพื่อน มึงอย่ายิง บอกไว้ก่อนว่ามึงอย่าปากดีเดินมาขอขมามึงเดินมากราบตีน
มันคุ้นอ่ะแต่มันท่องอ่ะหยิบปืนขึ้นมากราดยิง
มีนิยาวเลย
เถื่อนจีแบร์
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เอาโหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเอาจริงว่ะ
ครับ
หยิบปืนขึ้นมากราดยิงกูบอกกับเพื่อนไอ้สัตว์มึงอย่ายิง
ก็พวกกูแร็ปแก๊งอะชิดชิดแบบแดนเจอร์ฮิปจดแร็ปใส่อันเซอร์ชีทกูขยับรามตวัดรามหัวมึงขยับกันตามจังหวะ กันตามถนัดเลย
แก๊งแบงเอฟสัน
โอ้โห สุดจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเลือกมายากแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาคุยไปแล้วว่าเขา
ผมเลือกมายากแล้วเนี่ย
ฟังเยอะฟังเยอะ
กูแรปแบบ gangsta shit เป็นแบบแดงจะเห็บจด
มันก็มีอยู่บางครั้งที่ปากกัดตีนถีบมึงจัดฉากให้กูเป็นแต่กูหยิบซีนฉีกถ้ายังไม่ถึงยอดเขากูก็ยังปีนอีกถ้ามึงจะนอนขวางทางมึงก็เอาตีนหลีก
อะไรวะคุ้นคุ้น
ใช้ตัวช่วยได้นะครับขอ choice ได้นะครับขอ choice ได้แค่ครั้งเดียวให้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวด้วยอ่ะก็ต้องเอา
อ่า โอเคมี choice ให้ว่าท่อนนี้เป็นของใครร้องสี่ชื่อนะอันแรก Quix อันที่สองฮาริแบงอันที่สามซีสกายอันที่สี่พีฮอต
เอ่อพีฮอตก็ได้เป็นไหนๆก็เป็นพีดีแล้ว
ผิดครับ
อ่ะ
ซีสกาย
โอ้โห
เพลง Hip Hop Around the World
โอ้
ยากไหม
ถือว่าไกลอยู่
สุดใจอยู่
ย้อนกลับไปไกลอยู่เหมือนกัน
อยู่บางครั้งที่ประกาศตีนถีบมึงจะชักให้กูเป็นแต่กูหยิบซีนฉีกถ้ายังไม่ถึง
อ่ะโอเคเพลงต่อไปนะพี่ เมา Every day อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำก็อาจจะพูดไม่ค่อยเป็นคำเพราะดูดไปหลายหลุม
ผมว่าอาจารย์จู
ใกล้เคียงใกล้เคียงมีความตำนานมีความตำนานนี่ใบนี่ใบ
มีความตำนานเหรอ
เพลงดังนะ
อ่ะขออีกทีขอผมแบบเมา every day อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำก็อาจจะพูดไม่ค่อยจะเป็นคำเพราะดูดไปหลายหลุม
โอ้ผมนึกอยู่
อ่ะนึกอยู่นึกอยู่
แล้วผมก็นึกไม่ออกอ่ะมันติดอยู่ในหัว
คนนี้เป็นแรปเปอร์ที่ไม่ออกสื่อ
อ๋ออิลสลิก
เออถูกต้อง
ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
ลอยหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เมากัญชาเอเวอร์เดย์เป็นประจำเมาจะเช้าหรือว่าจะข้ามมาจะพูดมาคำคำมาอยู่แล้วลุม
ผมนึกชื่อเพลงเขาไม่ออกอ่ะเพลงเขาเยอะจัด
ดาวค้างฟ้าครับผม
อ๋อ
อ่าถือว่าได้ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
ดาวค้างฟ้าของ
เมากัญชา everyday อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำผมอาจจะ
ต่อไปนะครับผม
ถ้ามึงถามหาท่านเปามึงจะได้เปาเอ็มวอทถ้ามึงถามหาเครื่องดื่มเย็นๆมึงจะได้โค้กเมนทอส <laughs> จำเอาไว้ว่าแก๊งนี้มึงไม่มีสิทธิ์เป็นบอสเพราะมึงมันช้างเท้าหน้าแต่เมื่อเมียมึง <laughs> เป็นช้างแมมมอธ
พี่กอล์ฟ Fucking Hero
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลงนึกไม่ออก
กำลังดังเลยนะกำลังดังเลย
เนี่ยมันเป็นเพลงใหม่ด้วย กลัวเมียอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่า
กับ พี่เป้
เฉลยเฉลยเฉลยชื่อเพลง
Happy Wife Happy Life
อ๋อ
พี่ร้องได้ปะไม่ค่อย
ให้บอกว่ามานะกลัวเมียเขาเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักโอเค
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้
ขอโทษครับผมพี่เป้ร้องไม่ได้อย่าด่าผมนะครับ
ยังไงอยู่ยังไงอยู่
ถ้ามึงถามหาท่านเปามึงจะได้เปาเอ็มวอช
เพลงต่อไปนะครับ กูคือโนอาห์ผู้สร้างเรืออาร์คให้ฮิปฮอปเปอร์ กูคือโยดาผู้สอนเพลงดาบลุคสกายวอล์กเกอร์
อ๋อ พี่กอล์ฟ
สุดยอด
เพลงชื่อเพลงอะไรนะที่ feat กับพี่โอมค็อกเทล
อ่า
ผมเป็นไรไม่ค่อยชอบจำชื่อเพลง ชื่อเพลงมันติดอยู่ตรงปาก
เพลงเป็นเพลงแรกของอัลบั้มเขาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ผมจำ MV ได้ด้วยว่าอยู่ในศาลแต่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้
ก็เลยนะเพลง F Hero
ขอโทษครับพี่ก๊อฟถ้าดู โดนถล่มแน่นอน
ร้องได้ไหมร้องฮุกได้ไหม
อย่าทำร้ายกันด้วยความรักเอ๊ะนั่นตายอะไรสักอย่างอ่ะ
คือโนอาผู้สร้างเรืออาร์คให้ฮิปฮอป
ต่อไปนะครับผมฉันจ่ายหนักเพื่อความหวังทั้งหมดที่แบกไว้หลังไหล่เสียงในหัวมันแหกปากบอกให้เลิกฝันและขำใส่ กับบางเรื่องที่ผิดหวังก็ไม่ได้หวั่นจะหวังใหม่ฉันแค่อยากพักจิบไวน์ในวันที่โลกหันหลังใส่
ขยับพักจิบไวน์ในวันที่โลกหันหลังใส่ใครวะคุณคุ้น เคซิกวาย
ไม่ใช่
อ่ะยอม
มี choice แรก Black Sheep choice ที่สอง Your World
อ๋อไอเวิร์ใช่
ใช่
ใช่
รู้ได้ใช่
จิบน้ำ
จิบน้ำ
เอาถูกเพลงถูกเพลงด้วย
ของ C2
ผมไม่อยากพูดถึงเขาครับ
ในรายการเขาเลยนะ
ใช่ครับเขาบอกว่าจะเลือกผมแล้วก็ปล่อยผมนั่งเหงาอยู่ในแถว
มีอะไรจะบอกกับพี่เบนไหมครับ
เออ
อ๋อพี่เบนนะครับก็ล่าสุดก็ตอบแชทผมด้วยครับเงียบเลยส่งเพลงไปเงียบเลย
ฉันจ่ายหนักเพื่อความหวังทั้งหมดที่แบกไว้หลังไหล่เสียงในหัวมันแหกปากบอกให้เลิกฝัน
ตอนเด็กเสพยาโตมากูเสพเพลงตอนเด็กขายยาโตมากูขายเพลงทั้งชีวิตกูไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่มีจ้างไม่มีจ้างไม่มีนายสไตล์กูกำหนดเอง
พี่เขายิ่งงงมึงร้องยิ่งงงไปใหญ่
เอาใหม่ไหมคะ
เอาให้รอบให้รอบผม
อ่าได้ได้ครับ
ตอนเด็กเสพยาโตมากูเสพเพลงตอนเด็กขายยาโตมากูขายเพลงทั้งชีวิตกูไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่มีจ้างไม่มีนายสไตล์กูกำหนดเอง
นึกไม่ออก
เพลงใหม่อยู่
ใช่ครับแต่นึกไม่ออก
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
คุ้น
เอาคุ้นอยู่เหรอ
คุ้นนะคุ้น
ใบ
แก้วลองร้องแบบไอ้นี่ไหม
เอาลองรอบใกล้เคียงใกล้เคียง
แบบทำนองแบบ
ตอนเด็กเสพยาตอนโตมากูเสพเพลงตอนเด็กขายยาตอนโตมากูขายเพลงทั้งชีวิตกูไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่มีจ้างไม่มีไม่มีจ้างไม่มีนายสไตล์กูกำหนดเอง สายแทรปสายแทรป
ไม่ช่วยกูเลย <laughs> ไม่ช่วยอะไรกูเลย
สายแทรป
มันคุ้นเพราะว่ามันฟังแบบฟังเรื่อยๆบาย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 
เอาไปก็ได้
ไม่แบบ
MV ถ่ายในม็อบเลย
อ๋อเพลงของโปรเจกต์ของพี่โน่เอารอ
สุดยอด
ต้อง ใครร้องบ้างเพลงนี้
มี CN แชมป์ใครอยู่วะเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกอะ หาเรื่องให้เขาด่าอีกอะ ใช่มีแชมป์มีนักเก่ง
ท่อนเมื่อกี้ของใคร
ขายยาตรงน่าจะแชมป์ป่ะ
เนมที
อ๋อเออพี่เนมขอโทษครับเพิ่งฝากหมูปิ้งมาให้กินด้วย
อ่า
ดูเป็นคนที่แบบไม่สนใจโลกภายนอกเลย
ตอนเด็กเสพยาพอโตมากูเสพเพลงตอนเด็กขายยาแต่โตมากูขายเพลง
เพลงต่อไปนะครับกูฟิปซิกแซกห้าแฉกดาวกระจายและกันนินจา Drip too hard no clap อยู่ไฮอยากชิบูยา
อ๋อ เซอร์ปอปลอต
เพลงอะไรครับ
นี่แหละจำชื่อเพลงไม่ได้
ที่ MV เป็นแบบกราฟิกอะแอนิเมชันอะไรเงี้ยที่แบบเป็นไฟไฟหน่อยเป็นแบบนรกนรกอะ
เทวากับซาตานอ๋อนึกออกแล้ว
ถูกต้อง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
มีซีดีมีพี่ป๊อปมีนักเก่งสามคนใช่ไหม
มีอีก
เอ็นกาสโอเค
อ่าถูกต้องนะครับ
กู flip ซิกแซกห้าแฉกดาวกระจายแล้วก็นินจา
กูครองตลาดอย่างที่บอกส่งเสียงซาวเหมือนเทปตลับสัตว์แม่งสับสนแต่โขกหัวตามสัตว์ตัวสะบัดเสกอันเดอร์กราวด์มาสะกดให้พวกแม่งสกัด
The Bullet ชื่อเพลงอะไรวะ มีปัญหากับชื่อเพลงมากๆเลยอะผมนึกชื่อเพลงไม่ออก
เพลงนี้ลามมันจะเป็นแบบสอเสือ
ใช่
เดี๋ยวผมร้องเรื่อยๆจนพี่จะชื่อเพลงออกนะ
โอ้โห เดี๋ยว
แก้วร้องต้นอ่อดิ
เออท่านหนอท่านหนอ
ท่อนฮุกเหรอ
เออ
ท่อนฮุกก็รู้เลยดิเอางั้นร้องตามนี้แล้วกันกูคลองตลาดอย่างที่บอกส่งเสียงซาวเหมือนเทปตลัดสับแม่งสับสนตะโขกหัวตามซัดตัวสะบัดเสกอันเดอร์กราวมาสะกดให้พวกแม่งสกัดเส้นทำตีสนิทติดตลกเสือกยังไม่ถนัดเสือไม่ตระหนักท่อนนี้ใครร้อง
อ่าก็ได้ไง
อ่ามีเต้มีพี่ปัดมีลักท่อนเมื่อกี้ของไอเต้หรือเปล่า
ท่อนนี้ของใคร ปัจจาไม
โอ้ขอโทษครับเต้ขอโทษครับพี่ปัด โดน
ชื่อเพลงเฉลยนะ
โดน
เฉลย
ครับ
ชื่อเพลง Skill
อืม
อ่า
กูครองตลาดอย่างที่บอกกูส่งเสียงเศร้ามันเทปตลาด
โอเครวมๆก็ถือได้ดีอยู่ครับผม10เพลงก็น่าจะได้ประมาณ7ได้มั้งเหมือนมีแค่กลางๆว่าที่มันไม่ได้อ่ะ
อืม ครับผมก็
โอเค
เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆก็อย่าด่าผมแล้ว ก็ถ้าใครชอบรายการทายรามแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ของ Show Me The Money ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆแรปเปอร์พี่ๆน้องๆ คนอื่นมาอีกเหมือนกันครับผม แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Show Me The Money Thailand ด้วยครับ ก็ ฝากติดตามผลงานผมในช่อง YouTube WheelChair Boy Official ด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube Show Me The Money Thailand ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆแรปเปอร์คนอื่นมาอีกครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ